นี่ทุกคนรถจากประเทศไทยโดยตรงครับพี่น้องครับนะเนี่ย มหาสารคาม สมุทรสาครโอ้ รถคนไทยมาเยอะนะครับช่วงนี้ บอกแล้วว่า คนไทยเขามาเที่ยวลาวหลายครับพี่น้องเนี่ยมหาสารคามครับ เนี่ยบอกเลยว่าเขาบ่ไปหรอกเขมรนะครับทุกคน เขมรบ่มีหยังให้เบิ่งพี่น้อง มาเที่ยวลาวธรรมชาติ โอ้รถคนไทยหลายครับทุกคนเนี่ย ทัวร์ไทยมาเต็มเลยครับ เนี่ย รถตู้ครับ อุบลราชธานีเนาะมาจากอุบลเยอะนะครับทุกคน เนี่ยจากอุบล โอ้รถไทยก็เยอะนะครับ ส่งตรงมาถึงไทยเลยนะครับพี่น้อง นี่มาจากกรุงเทพครับ กรุงเทพมหานคร โอ้มาไกลครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องพบกัน อี พี นี้ครับพามาเบิงน้ำตก ตาดเยืองครับพี่น้องเอ๋ยนะครับมาเบิงบรรยากาศเนาะ มานักท่องเที่ยวไทยนี่สิหลายอยู่บ่ครับมื้อนี้ ตอนนี้ ฝั่งไทยเขาจะมาเที่ยวแต่ลาวครับพี่น้องครับเนาะเขมรนี่คือสิบ่อยากไปแล้วครับพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศนะครับเนี่ย อันนี้คือทางขึ้นปากช่องเนาะเป็นเป็นตัวเมืองครับ อันนี้คือ น้ำตก นี่ทุกคนเนาะ นี่พี่น้องครับ ทางนี่แบบโอ้คอนกรีตอย่างดีครับทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวพาเดินทางน้องกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ มากับรถจักรยานครับวันนี้ จักรยานยนต์เนาะ นี่ถนนหนทางครับ เดี๋ยวพาไปส่งน้ำตก สวยๆงามๆครับพี่น้อง มาถึงลาวแล้วก็ต้องพาเที่ยว น้ำตก สวยๆพี่น้องครับให้บักบอยได้เห็นเนาะ บ้านมันมีบ่อครับพี่น้องครับแบบนี้เนี่ยธรรมศาสตร์ เนี่ยรถคน ที่เป็นอ่าไกด์นะครับทุกคนเนาะมาเที่ยวจากต่างจังหวัด ไปทุกคน นี่คอนกรีตอย่างดีครับพี่น้องเอ๋ย สวนกาแฟครับบรรยากาศดีครับพี่น้อง เนี่ยมีร้านอาหารนะครับลงมาจะเห็นร้านอาหารเนาะอันนี้เป็นอาหารตามสั่งเนาะ นี่ชาวต่างชาติโอ้พี่น้องชาวต่างชาติหลายครับ ชาวรถมากครับทุกคน นี่บรรยากาศอู้ทุกคนเลย นี่นะครับเมืองลาวครับ เมืองลาวเมืองลาวบ้านบอยมีไหมเมืองลาวแบบเนี้ย ธรรมชาติบอยมีไหมบอย โอ้ทางดีมากครับทุกคน เนี่ย คอนกรีตเนาะ ช่วงผมมาประมาณสองปีที่แล้วเนี่ยยังเป็นทางธรรมดานะครับตอนนี้ทางคอนกรีตอย่างดี โอ้ยเงาเอ้ยบรรยากาศดีมาก อุ้ยทุกคนเนี่ย สุดยอดครับมื้อนี้ พามาเลาะมาเที่ยวพี่น้อง เมืองลาวเนาะ พอได้ให้ เอฟ ซี ฝั่งไทยได้เห็นนะครับบรรยากาศเพื่ออยากมาเที่ยว ทุกคนถนนดีแห้งครับประเทศใหม่เนาะ เนี่ยเบิ่งถนนครับเนี่ย เนียบด้วยครับพี่น้องเอ๋ย เนี่ยอย่างดีครับตอนนี้ประเทศถนนเนียบเลย เนี่ยธรรมชาติจริงๆครับ ไม่มีการปรุงแต่ง ต้นกาแฟสวยงามป้าพี่น้องต้นกาแฟเพิ่น งามมีดีหรอครับทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งคนลาวครับพี่น้องครับว่าจะเสียเงินจักบาท นี่เนาะ เดี๋ยวเก็บเก็บปีกรถเท่าไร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  จักพันกีบ
คนไทยบ่
คนลาว
คนลาว
แมนแมน
คนลาวสามสิบพัน
สามสิบพันบ่
คนสิบพันรถ
โอ้ทั้งรถนำ
โดยแม่น อ่ารถ
รถเท่าไรรถ
รถเก้าพัน
สามพัน ทุกคน หนึ่งแสนกีบ
ทอน
ผู้สาวพี่น้อง สาวเขาคนเขาคนไทยมาหลายบ่
โดยได้
โอ้ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ
เต็มเต็ม
เต็มเนาะ นักท่องเที่ยวพี่น้องเลย ถ้าก็ตัวบ่เป็นคนลาวจะเชื่อบ่ ถ้าก็ตัวเป็นคนไทยเชื่อบ่
สำเนียงไทย
คนยังไทยบ่
แม่
<laughs> ได้เป็นคนประชาชนได้นี่ คนลาวคนลาวแต่ว่าไปอยู่ไทยล้นเด้ก็เลยแบบ
ปากโปรโมทเด้อ
แมนแมนแมน ไล่ไล่ไล่เดี๋ยวจะโปรโมทให้ ไปทุกคน นี่พี่น้องเอ๋ย ไล่กาแฟไล่กาแฟ โอ้ทุกคนคนคนเที่ยวหลายครับพี่น้องนะ รวมทั้งค่าฝากรถนะครับทุกคนกับ ค่าตั๋วเข้าเนาะ สามหมื่นกีบพี่น้อง ประมาณ เจ็ดสิบบาท ก็โอเคครับทุกคนนะ เล่นน้ำธรรมศาสตร์เนาะ นี่ บรรยากาศ โอ้คนมาเที่ยวหลายสมควรครับ เนี่ยบอลฝากรถ จุกรู นี่ทุกคนรถจากประเทศไทยโดยตรงครับพี่น้องครับนะเนี่ย มหาสารคาม สมุทรสาครโอ้ รถคนไทยมาเยอะนะครับช่วงนี้ บอกแล้วว่า คนไทยเขามาเที่ยวลาวหลายครับพี่น้องเนี่ยมหาสารคามครับ เนี่ยบอกเลยว่าเขาบ่ไปหรอกเขมรนะครับทุกคน เขมรบ่มีหยังให้เบิ่งพี่น้อง มาเที่ยวลาวธรรมชาติ โอ้คนหลายครับทุกคนครับ ไปเดี๋ยวพามาอัปเดตนะครับนักท่องเที่ยวเนาะ โอ้แต่ว่า เบื้องด้านนอกนี่ก็หลายครับทุกคน เดี๋ยวเราพามาเบิ่งครับ ขายของครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับชาวต่างชาติเนาะ นี่ Chicken rice Chicken rice โอ้รถคนไทยหลายครับทุกคนเนี่ย ทัวร์ไทยมาเต็มเลยครับ เนี่ย รถตู้ครับ อุบลราชธานีเนาะมาจากอุบลเยอะนะครับทุกคน เนี่ยจากอุบล โอ้รถไทยก็เยอะนะครับ ส่งตรงมาถึงไทยเลยนะครับพี่น้อง นี่มาจากกรุงเทพครับ กรุงเทพมหานคร โอ้มาไกลครับพี่น้อง มาไกลมาไกลมาไกล เข้าห้องน้ำเนาะ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งครับ นี่บรรยากาศ อุ้ยทุกคนเลย น้ำตกตัดจัดเดืองครับพี่น้องเอ้ยเนี่ย บรรยากาศบรรยากาศ นี่ครับพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติเหมือนกันครับผม อุ้ยทางลงทางลง นี่ครับธรรมชาติดีพี่น้อง เนี่ยน้ำตกเย็นๆครับผม แต่มันมีจุดชมวิวด้านล่างนะครับใครที่จะไปลงเนาะ แต่เหนื่อยหน่อยนะครับทุกคนนะ จุดชมวิวเนาะ นี่ทุกคนเนี่ย ส่วนมากคนไทยนะครับพี่น้องครับมาเที่ยว มีขัวเนาะ สะพาน น้ำตกตาดเยือง อ่ะทุกคน นี่เราจะเห็นวิวด้านด้านบนนะครับ อุ้ยแดดพี่น้องเลยเนี่ย วิวด้านล่าง แดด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  เห็นไหมครับเนาะจะเห็นวิว เนี่ยครับ ธรรมชาติพี่น้อง ก็จะเห็นนะนะจุดชมวิวนะครับทุกคนฝั่งนี้ นี่จุดชมวิวธรรมชาตินะ ส่วนมากจะเป็นคนไทยนะครับพี่น้องครับที่มาเที่ยวเนาะ คนไทยและชาวต่างชาติ เดี๋ยวจะให้ดูวิว ด้านบน อุ้ยพี่น้องเลย ไป นะครับบรรยากาศกัน ส่วนมากจะเป็นคนไทยนะครับมาเที่ยวเนาะ วิวด้านล่าง โอ้โหทุกคนเนี่ยทางลงน้ำตก อันตรายครับพี่น้องครับใครมาไม่ดีเนาะ นี่ครับ Good very good เนี่ยเดี๋ยวพามาดูครับผมไม่ต้องกลัวพี่น้องเอ๋ย มาเที่ยวแล้วให้มันถึงจุด อ๋อพี่น้อง เนี่ยจุดชมวิว ว้าวทุกคน ดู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  เนี่ยตัดผ่าน สูงครับ ประมาณ สี่ห้าสิบเมตรก็ว่าได้ เนี่ยธรรมชาติจริงๆครับพี่น้อง เห็นไหมชาวต่างชาติอยู่ด้านล่างเนาะ โอ้โหทุกคน สุดยอด ดูความสวยงามแล้วมาดูน้ำตก ผมอาจจะไม่ลงไปด้านล่างนะครับทุกคนเพราะมัน มันลึกเนาะ เดินแบบปวดขาพี่น้อง ถ่ายบริเวณด้านบนให้ดูนะครับ นี่คนมาเที่ยว โอ้ทุกคน ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อยพี่น้องบ่ได้ลงสันล่างสมเนาะ มอยหลายมอยหลายกันเลยแบบ บ่ได้ลงครับทุกคนแต่ว่าส่วนหลายเนาะที่เราเห็นก็ คนไทยมาหลายครับสองนี่ นี่แม่นแม่นเบิดแล้วครับทุกคนนี่คอยยางไป รถล่างเนาะมีคนไทยคนลาวเนี่ย แล้วก็ชาวต่างชาติครับ แต่ส่วนหลายก็คนไทยครับพี่น้องเอ้ยที่มาเที่ยวเนาะ ถือว่า บ่หลายแต่ก็บ่น้อยครับทุกคน ก็มีมาเรื่อยๆเนาะ โอเคพี่น้องครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะพามาเบิ่งบรรยากาศ การเดินทางการท่องเที่ยวในลาวเนาะ หลายอย่างครับพี่น้องครับที่แบบนา นาเด่นเนาะนาเที่ยว โอเคทุกคน เดี๋ยวพอกันในคลิปหน้าครับทุกคนเนาะว่าจะไปไส ฝากกดติดตามไปครับพี่น้องครับเนาะคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย